สวัสดีครับคุณผู้ชมและ FC ทุกท่านครับก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมทางบ้านครับเดินทางมาที่วัดบางนมโคครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะมาตามติดตัวเลขจากลุงเล้งนะครับก็เป็นงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 แอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขครับจัดทำขึ้นก็แค่เป็นแนวทางครับเป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับเลขสถิติลุงเล้งนะครับเข้า 2 งวดติดๆแล้วนะครับก็จะเป็นงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ซึ่งงวดนั้นนะครับ ลุงเล้งให้เน้น 1 นะครับส่วนไปตัวเลขที่ออกนั้นก็ไปเข้า 16 นะครับก็งวดนั้นนะครับก็ได้โชคกันไปนะครับแล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เลขลุงเล้งนะครับให้เป็นเน้น 9 นะครับไปเข้า 92 นะครับส่วนตัวเลขที่ออกนั้นก็เป็น 29 เข้าตัวกลับนะครับเป็นเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับก็มาตามกันต่อนะครับในคลิปนี้ครับพาสมาชิกนะครับมาอยู่ที่
ตรงขวามือตะเคียนสาวเป็นเพศ ตรงน้องสลักใจซ้ายมือ
ใต้ต้นนะครับเป็นเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องนะครับแม่ตะเคียนอบเชยแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนสลัดใดนะครับที่เป็นเจ้าแม่
ต่อท้ายด้วยผงปานสุกโข เขาว่า
ตะเคียนที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้นะครับที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมตัวเลขจากลุงเล้งนะครับ
มันมีรางวัลให้ลุ้นแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะลองจุดธูปนะครับขอโชคขอลาภจาก
ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
เจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องเจ้าแม่ตะเคียนสลัดใดแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนอบเชย
ตัวหน้า
ก็มารอลุ้นตัวเลขไปด้วยกันนะครับจะไปตรงกับตัวเลขของลุงเล้งหรือเปล่าก็มารอติดตามกันอีกทีครับ ก็ดูเหมือนว่าตัวเลขจะขาดขาดหายหายนะครับ
เขาเดือดร้อนกันทั้งประเทศไม่ใช่อยาก
แต่สุดตัวนะครับมองเป็นตัวเลขตามนี้นะครับ
ดูก็ไป
และต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรับชมตัวเลขสูตรหวยคำนวณมือลุงเล้งนะครับงวดต่องวด
หน้าตาเฉย ถ้าถามว่ามีใครไปจัดการได้ไหมล่ะ ผลประโยชน์ร่วมกันอยู่
จะมีหมายเลขอะไรก็มาติดตามรับชมครับ
ถ้าไม่รู้ไม่ชี้ อยากจะรู้เพราะอะไรลอตเตอรี่แพงเปิดในเพจโทรศัพท์ดูขอให้โชคดีนะคุณสมปรารถนานึกคิดแล้วกัน ไปทำนู่นทำนี่เจ๊งปองเจ๊งปอง เล่นหวยดีกว่ากันเยอะ นะ เล่นแบบง่ายๆไม่ยาก ส่งเงินมาเอาหวยไปจบ บางรายบอกเล่นไม่เป็นก็ส่งเงินมาก็เอาหวยไปก็จบแล้ว นะพอถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหตอนนี้เป็นแล้ว ไม่ต้องสอนแล้ว เราโดนก็เนื้อนี่ก็ถ่ายดูที่ถาดนี่มันเข้าไปแล้ว
ครับ
เขาก็บอกแล้วมาแล้วต้องกลับ คำว่ามาแล้วต้องกลับนะไม่จะไปนิพพานเลยนะ ก็สามหางก็ไม่กลับตัวเลย มาแล้วเราก็ต้องกลับอย่างเรามาวัดปั๊บ เราจะอยู่ที่วัดเลยไหมล่ะ เราก็ต้องถึงเวลาต้องกลับเนี่ยนะก็ต้องกลับตัวด้วย
ครับ เพราะว่าลุงเล้งเน้นให้เลยนะวันนั้นนะครับ
ก็มีเท่านี้เนี่ย
ครับที่ว่าเน้นเป็น92
ก็ลงก็เข้ามาตลอด
ครับ
ก็มีสองงวดที่ทางขาออกมานะข้างหน้าหลักร้อยเข้าตัวข้างหน่วยหลักหน่วยเข้าตัวนึงเขาเรียกว่าทางขามาไง
ครับครับ
แผงใหญ่เนี่ยเปิดพรุ่งนี้เพราะว่าหวยเรียงพรุ่งนี้มาสายๆ
อ๋อ
เนี่ยเจ้าเนี่ยนี่ก็ดูเนี่ยข้างล่าง งวดนี้เฉพาะงวดนี้ตำราเต็ม มี1มี3มี8จับคู่กันนะเนี่ย ระหว่าง1กับ8นะระหว่าง1กับ8งวดนี้ฟันธง หมายเลข8 3ขีดนะ หมายเลข1 1ขีดนะ8 ล้านเปอร์เซ็นต์ หลุดเลิกกันกินเกลี้ยง บอกกันก่อนนะ ไม่ต้องตามมาต่อว่าตาเล้งเฮ้ยทำไมไม่มาอ้าวแล้วก็บอกไว้ล่วงหน้าเลยหลุดเลิกการกินเกลี้ยงตำรานี้ แล้วก็ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
9 9 9 9 9 7 ยังมาเลย
เด็ก ครับ
นั่นล่ะ
ก็มีข้าวไม่หลุดเป็นธรรมดานะลุงนะ
ก็ใช่ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้นะ ก็ดูเนี่ย ดึงมา100 ใบเมื่อวานวันนี้ก็เดี๋ยวคงจะหมดแล้วเหลือไม่กี่ใบ
เน้น8นะครับลุง
เน้นตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์8
ใต้ตรงก็เพิ่นเขียนไว้
เนี่ยหวยตาเล้งเนี่ยหวยแม่น้ำคลอง วัดบางนมโค นะ ตัวเดียว8 8กับ1มาตัวหนึ่ง ถ้าไม่มาแสดงว่าหมดเกลี้ยงกินหมดเกลี้ยงเลย แล้วก็บอกกันก่อนเลยนะไม่ต้องตามมาต่อว่า มันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะ แล้วเราย้อนหลังไปดูดิมันออก9 9 9 9 9 7เนี่ย พวกคนที่มีโควต้า ตั้งตู้ไว้ตามตลาดแล้วก็ไปดึงเจาะเลขมาเอาเฉพาะเลขที่จะมาไอ้เลขไหนที่ไม่มาเราไม่เอาฟันธง8วันนี้ วิ่งกันให้น้ำบานเลยนะ วันนี้นะ8ลอง ตัวเด่นหมายเลข8 3ขีด2ขีดเนี่ยตัวรอง1คือ1กับ8มาตัวนึงน้ำหนักชั่งไปที่หมายเลข8ตัวเดียวฟันธง งวดที่แล้วก็9ย้อนหลังไป1ก็มาเรื่อยๆ
ก็สำหรับในงวดนี้นะครับ 16 กรกฎาคม 2564 เน้น 8 นะครับ เลขลุงเล้งงวดนี้เน้น 8 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาก็ลุงเล้งให้เน้น 9 ล้านเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า 8 มานะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะวิ่งนะครับ วิ่งรูด 8 รูด 8 นะครับ ก็จับคู่นะครับ ก็ได้ 83 81 80 86 89 82 84 นะครับ คุณผู้ชมลองสังเกตจุดที่มีขีดนะฮะ ถ้า 8 มานะครับ จับคู่ได้ก็ 81 นะครับ เป็นตัวเด่นครับ แล้วก็ 80 ครับ 86 89 นะครับ ก็จะเป็นชุดเด่น ที่ลุงเล้งเน้นให้มี 4 คู่นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะลอง รูดดูนะครับ รูด 8 ก็ได้ 83 81 80 86 89 82 84 นะครับ ผมก็นำมาฝากเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็มีสมาชิกหลายท่านที่อยากจะติดตามต่อนะครับ ในวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับในการเดินทางมาก็นำตัวเลขมาแบ่งปันคุณผู้ชมเป็นตามนี้นะครับ สมาชิกท่านใดนะครับ รับชมแล้วก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ครับ ก็สำหรับในส่วนของตัวเลขนะครับที่นำมาฝากถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับ
เน้นตัวเดียว
ก็สามารถตามได้นะครับ หรือว่าสมาชิกท่านใดรับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันครับ
หวยตาเล้งนี่ แม่น้ำคลอง
คลิปนี้นะครับผมก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ชมและสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านที่ยังเป็น
ตัวเดียว 8 กับ 1มาตัวหนึ่ง
FC ลุงเล้งวัดบางนมโคนะครับ
ถ้าไม่มาแสดงว่าหมดเกลี้ยงกินหมดเกลี้ยง
ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่ติดตาม
แล้วก็เคยบอกกันก่อนเลยนะ ไม่ต้องตามมาเก้า
และรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
มันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะ
ตลอดปีและตลอดไปนะครับ
เรา ย้อนหลังไปดูดิ
ขอขอบคุณมากครับ
มันออก 9 9 9 9 9 7เนี่ย ไม่มีอะไรหรอก เขามาถ่ายมาทำเนี่ยนะเพราะว่าวัดบางนมโคหลวงพ่อปานตั้งบารมีหลวงพ่อปานดังอยู่แล้วตาเล้งไม่เกี่ยวแล้วตาเล้งเดินดินกินข้าวเหมือนคน